มีนาเยอะก็ช้านะ กว่าจะมาถึงนานี้ พี่ชายเพิ่นมีนาหลายทุ่งนะคะ ข้าวเขียวบังอยู่นะคะ ปักดำให้ ขยันขันแข็งมากเลย มีลูกดีก็อย่างนี้แล้วนะ ช่วยพ่อแม่ทำนาได้เสร็จ
แม่กำลังว่าจะโทรหา
เก็บเกี่ยวให้ไว้บน
ปลูกสองไร่เอง
นะคะบนลาน เอาไว้ตากข้าว ส่วนเขียวๆนั่นเป็นข้าวงัน ข้าวงัน แต่บางทีทำช้ามันก็ไม่ค่อยงามนะคะ ทำนาช้าค่ะ ลูกของน้องสาวพ่อ แต่เพิ่นเกิดก่อนเราจ้า เพิ่นมัดอยู่ไร่โน้น ข้าวเขียวบังอยู่นะคะ เก็บเกี่ยวให้ไว้บน
ปลูกสองไร่เอง
นะคะบนลาน เอาไว้ตากข้าว ส่วนเขียวๆนั่นเป็นข้าวงัน ข้าวงันงามมากนะคะ รวงโตมาก
ต้องศึกษาซะแล้ว
ดอนะคะ
ลงคอน
ข้าวดอคือข้าวสามเดือนจ้า
แต่โทรศัพท์
นี่ก็โปรยๆมาอยู่นะคะ ลูกของน้องสาวพ่อ แต่เพิ่นเกิดก่อนเราจ้า เพิ่นมัดอยู่ไร่น้อย ไม่เหมือน
กำลังพากอันนี้อยู่
กัน ทุกทีมันจะพาก
กำลังพากอันนี้
จนเสร็จ มันก็คือข้าว
หกเดือนนะคะ
เวลาเกี่ยวข้าวสามเดือน
ประมาณ
ปลายเดือนพฤศจิกา
ปีเลย
ไปหาท่านฝนปล่อยๆ เก็บขึ้นไปไว้ก่อน
ค่ะ
กำลัง
ปล่อยนะคะมัดข้าวเก็บข้าวขึ้น
ก็ตากใหม่ ไม่เหมือน
กำลังพากอันนี้อยู่
กัน ทุกทีมันจะพาก
กำลังพากอันนี้
จนเสร็จ ก็เลยไม่เห็น ลายนี้มัดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเก็บกองไว้ขึ้นล้อช่วยเพื่อนนะฝนปล่อยๆ เก็บขึ้นไปไว้ก่อน
ค่ะ
กำลัง
ปล่อยๆนะคะมัดข้าวเก็บข้าวขึ้น
ก็ตากใหม่ จึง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 มาแล้วนะคะ เก็บข้าวปักดำให้ ขยันขันแข็งมากเลย มีลูกดีก็อย่างนี้แล้วนะ ช่วยพ่อแม่ทำนาได้ ข้าวเจ้านี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อืมเครื่องนี้นะส่งยากเนาะ
ดำช้า
ทิ้งดีกว่ามั้งนี่ จะเป็นยังไงเวลา
ก็เยอะอยู่แต่ต้นไม่งามเท่าไหร่ แบบธรรมชาตินะคะ ออร์แกนิก สมัยก่อนต้นจะงาม ก็เยอะอยู่แต่ต้นไม่งามเท่าไหร่ แบบธรรมชาตินะคะ ออร์แกนิก สมัยก่อนต้นจะงาม ข้าวเจ้านี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อืมเครื่องนี้นะส่งยากเนาะ
ดำช้า
ทิ้งดีกว่ามั้งนี่ จะเป็นยังไงเวลา
พี่ชายนี่คือลูกอานะคะ เพิ่นเกิดก่อนก็เลยเรียกพี่ชาย ถ้าเรียกตามศักดิ์ก็เป็นน้องชายนะคะ มากนะคะ ผักพายกับผักสะแงง เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่าบางเจ้าเขาก็ ใส่สนี่นะจ๊ะ วิถีชาวนา เก็บผักพายผักสากเลยจ้าที่รับชม
พวกที่เกี่ยวแล้วมาแล้วก็ขนใส่ล้อนะคะ ขนใส่ล้อไปเก็บ เพราะว่าฝนมานะจ๊ะแต่ไม่แรงเท่าไหร่
คนยังไม่เคยก็อย่างนี้จ้ะ ทำคนเดียวลูกก็ทำอีกทุ่งหนึ่งนะคะ ตอนดำก็ลูกดำนะ
ก็ปล่อยๆ
ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเครื่อง
สองวันแล้วแหละมันตกลงมา
แต่ละโปรไฟล์
ชอบตกตอนเราเกี่ยวข้าว
นะ
ก็ปล่อยๆ
ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเครื่อง
สองวันแล้วแหละมันตกลงมา
แต่ละโปรไฟ ล์
ชอบตกตอนเราเกี่ยวข้าว
นะ
ก็ปล่อยๆ
ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเครื่อง
สองวันแล้วแหละมันตกลงมา
แต่ละโปรไฟ ล์
ชอบตกตอนเราเกี่ยวข้าว
ว่าก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ลูกของน้องสาวพ่อ แต่เพิ่นเกิดก่อนเราจ้า เพิ่นมัดอยู่ ไร่น้อย
จบนะคะอันนี้
ภาคต่อนะคะ คุยกับลูกอยู่เมื่อกี้ ข้าวที่เข้างานหกเดือนนะ
เสร็จก่อนเราพากอีกนะ
ก็เยอะอยู่แต่ต้นไม่งามเท่าไหร่ แบบธรรมชาตินะคะ ออร์แกนิก สมัยก่อนต้นจะงาม ลูกของน้องสาวพ่อ แต่เพิ่นเกิดก่อนเราจ้า เพิ่นมัดอยู่ ไร่น้อย จุจึงจึงจุจึงจึงมาแล้วนะคะ เก็บข้าวเสร็จ
นี่กำลังว่าจะโทรหา
แบบเก็บเกี่ยวไว้ไว้บนบ้านนะคะ
ปลูกสองไร่เองนะคะ
บนลาน เอาไว้ตากข้าว
ส่วนเขียวๆนั่นเป็นข้าวงัน ข้าวงัน
ไม่เหมือนกันเนาะ
กำลังพากอันนี้อยู่
ทุกทีมันจะพากจนเสร็จนะคะ
กำลังพากอันนี้
ว่าก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ผิดพลาดประการใด ขออภัยเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะคะ
กำลังมัดนะคะ
ขอบคุณ มากๆ ก็เยอะอยู่แต่ต้นไม่งามเท่าไหร่ แบบธรรมชาตินะคะ ออร์แกนิก สมัยก่อนต้นจะงาม ใครมีนาเยอะก็ช้านะ
เออ
กว่าจะมาถึงนานี้ พี่ชายเพิ่นมีนาหลายทุ่งนะคะ เห็นไหม
ก็ปล่อยๆ
ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเครื่อง
สองวันแล้วแหละมันตกลงมา
แต่ละโปรไฟล์
ชอบตกตอนเราเกี่ยวข้าว
ก็เลยไม่เห็น ลายนี้มัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บกองไว้ขึ้นล้อช่วยเพื่อนนะจ๊ะ ทำคนเดียวลูกก็ทำอีกทุ่งหนึ่งนะคะ ตอนดำก็ลูกดำ ก็เลยไม่เห็น ลายนี้มัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บกองไว้ขึ้นล้อช่วยเพื่อนนะ เป็นลูกชาวนาโดยแท้นะจ๊ะ ต้นเล็กๆ แต่ก็เลยไม่เห็น ลายนี้มัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บกองไว้ขึ้นล้อช่วยเพื่อนนะจ๊ะ
ก็ปล่อยๆ
ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเครื่อง
สองวันแล้วแหละมันตกลงมา
แต่ละโปรไฟ ล์
ชอบตกตอนเราเกี่ยวข้าว
สารเคมีฆ่าหญ้านะคะ อันนี้คือนาพี่ชายเขาก็ไม่ไม่ไม่ใส่หรอก เพราะว่า ช่วยกันใครมีนาเยอะก็ช้านะ
เออ
กว่าจะมาถึงนานี้ พี่ชายเพิ่นมีนาหลายทุ่งนะคะ ช่วยพี่ชายด้วยเก็บผักด้วยผักพายนะคะ ผักพายกับผักสะแงงนานะคะ
แบบเก็บเกี่ยว
ไว้ไว้บนบ้านนะคะ
ปลูกสองไร่เองนะคะ
บนลาน เอาไว้ตากข้าว
ส่วนเขียวๆนั่นเป็นข้าวงัน ข้าวงัน
แต่บางทีทำช้ามันก็ไม่ค่อยงามนะคะ ทำนาช้า เป็นลูกชาวนาโดยแท้นะจ๊ะ ต้นเล็กๆแต่มากเลยจ้าที่รับชม
พวกที่เกี่ยวแล้วมาแล้วก็ขนใส่ล้อนะคะ ขนใส่ล้อไปเก็บ เพราะว่าฝนมานะจ๊ะแต่ไม่แรงเท่าไหร่
คนยังไม่เคยก็อย่างนี้จุจึงจึงจุจึงจึงมาแล้วนะคะ เก็บข้าว ผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะคะ
กำลังมัดนะคะพวกที่เกี่ยวแล้วมัดแล้วก็ขนใส่ล้อนะคะ
ขอบคุณ มากๆเลยจ้าที่รับชม
ขนใส่ล้อไปเก็บ เพราะว่าฝนมานะจ๊ะแต่ไม่แรงเท่าไหร่
คนยังไม่เคยก็อย่างนี้ ก็เลยไม่เห็น ลายนี้มัดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเก็บกองไว้ขึ้นล้อช่วยเพื่อนนะใครมีนาเยอะก็ช้านะ
เออ
กว่าจะมาถึงนานี้ พี่ชายเพิ่นมีนาหลายทุ่งนะคะ มากนะคะ ผักพายกับผักสะแงง เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่าบางเจ้าเขาก็ ใส่สันก็คือข้าว หกเดือนนะคะ
คนชอบตก เวลาเกี่ยวข้าวสามเดือนนะจ๊ะ
ไปเก็บเกี่ยว ประมาณปลายเดือน